สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN Channel ที่จะมาพูดคุยและในซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์ที่จะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นซีรีส์ของทางวิวนั่นเองนะครับ กับซีรีส์นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า High School Return of a Gangster นักเลงซ่าท้าวัยเรียนนั่นเองนะครับ
2인자 김득팔.
ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง High School Return of a Gangster นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของคิมดึกเผาที่รับบทโดยอีซอจิน นักเลงรุ่นเก่าที่เป็นอันดับ 2 ของแก๊งนักเลงใหญ่ ที่ต้องมาอยู่ในร่างของซงอีฮอนที่รับบทโดยยุนชานยอง เด็กนักเรียนมัธยมปลายที่ถูกกลั่นแกล้งจนคิดสั้น ที่เขาได้ช่วยชีวิตเอาไว้ เขาจึงได้ใช้โอกาสนี้ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตอันน่าเศร้าของเด็กหนุ่มคนนี้ให้กลับมามีความหวังอีกครั้งให้ได้ เรื่องจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง High School Return of a Gangster นั่นเองนะครับ และแล้วนะครับก็มาถึงซีรีส์อีกเรื่องของทางวิวนะครับที่ตอนแรกก็คือโอ้ไม่ผมไม่รู้ข่าวมาก่อนเลยว่ามันจะมีซีรีส์เรื่องนี้เข้ามา on air ด้วยนะครับแต่ว่าเท่าที่ไปดูเนื้อเรื่องแล้วก็กระแสที่ดีมากๆในช่วงนี้ครับก็เลยได้ลองตัดสินใจมาดูซีรีส์เรื่องนี้เลยนะครับและบอกเลยว่าในช่วงเดือนนี้นะครับโอ้โหทางวิวนี่คือจัดหนักจัดเต็มกับซีรีส์ดีๆมาหลายเรื่องมากๆนะครับตั้งแต่เรื่องที่แล้วที่เป็น A Lovely Runner เนาะเรื่องนี้ก็มาต่อกันกับ High School Return of a Gangster นั่นเองนะครับก็เหมือนเดิมฮะมาพูดคุยถึงตัวละครกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปพูดถึงในเรื่องกันเนาะ อย่างแรกเลยนะครับตัวละครที่ขอแนะนำวันนี้มีทั้งหมด 3 ตัวนะฮะคนแรกเลยก็คือตัวยุนชานยองนะครับที่ผลงานล่าสุดของเขานะครับก็คือเรื่อง Delivery Man นะครับกับผลงานที่เป็นที่ตราตรึงของเขาก็คือ All of Us Are Dead นั่นเองนะครับในรอบนี้เขาจะมารับบทเป็น 2 บุคลิกนะฮะคนแรกก็คือเป็นเจ้าของร่างเดิมก็จะเป็นตัวเด็กนักเรียนมัธยมปลายที่ถูกบูลลี่ถูกกลั่นแกล้งมาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็คิดที่จะจบชีวิตของตัวเองนะครับและในที่สุดก็มีนักเลงคนหนึ่งเข้ามาเรียกว่ามาสิงร่างเขานะฮะและอีกบทบาทหนึ่งของเขาก็คือเป็นตัวลุงนักเลงนั่นแหละที่มาสิงร่างเขานะครับแล้วก็ต้องการมาทำให้ชีวิตของเจ้าของร่างเนี่ยดีขึ้นนั่นเองนะครับและแน่นอนนะครับพูดถึงลุงนักเลงแล้วนะครับก็จะมารับบทโดยคุณอีซอจินนั่นเองนะครับซึ่งผลงานล่าสุดของเขานะครับก็คือ Behind Every Star นั่นเองนะครับในรอบนี้นะครับเขาก็จะมาเป็นนักเลงรุ่นเก่านะครับเป็นมืออันดับ2นะครับของแก๊งใหญ่นะครับที่ได้จับพลัดจับผลูนะครับมาอยู่ในร่างของเด็กหนุ่มคนนี้นั่นเองนะครับและคนสุดท้ายนะครับก็คือตัวบงแจฮยอนนะครับที่ผลงานล่าสุดของเขานะครับก็คือเรื่อง Twinkling Watermelon นะฮะก็จะเป็นพี่ชายของพระเอกนั่นเองนะครับในรอบนี้นะครับเขาก็จะมารับบทเป็นหัวหน้าห้องแล้วก็เพื่อนร่วมชั้นของพระเอกนะครับที่ดูมีความลับและมีความสัมพันธ์พิเศษบางอย่างกับเขาด้วยนั่นเองนะครับก็นี่แหละครับก็คือ 3 ตัวละครหลักของซีรีส์เรื่องนี้นะครับมาเรามาพูดถึงในเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็จะเป็นซีรีส์ที่รีเมคมาจากต้นฉบับที่เป็นนวนิยายออนไลน์นะครับก็จะเป็นนิยายออกแนววายๆนิดนึงนะครับก็จะเล่าเรื่องราวนะครับของตัวซงอีฮอนนะครับที่รับบทโดยยุนชานยองนั่นเองนะครับ เขานะครับก็จะเป็นเด็กหนุ่มธรรมดาคนหนึ่งที่เรียกว่ามีปัญหาในการใช้ชีวิตตั้งแต่ที่โรงเรียนจนถึงครอบครัวของเขาเลยนะครับก็ ในโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ เป็นคนขี้อายเก็บเนื้อเก็บตัวนะครับแล้วก็ผมเผ้าก็คือแบบปิดบังใบหน้าก็คือเขาก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้สุงสิงกับใครนะครับแต่ว่าเขาก็มีความที่ต้องการเหมือนเด็กหนุ่มธรรมดาทั่วไปก็คืออยากมีเพื่อนนะครับแต่ว่าด้วยพฤติกรรมการที่เขาก็คอยไปติดตามเพื่อนคนนึงอยู่ตลอดนะครับแล้วเขาต้องการที่จะได้เพื่อนคนนี้ไปเป็นเพื่อนสนิททำให้เขาก็เลยถูกกล่าวหาว่าเป็น stalker นะครับแล้วก็ลามปามไปถึงเขาก็เลยถูกเพื่อนๆบูลลี่นะครับโดยที่ก็จะมีแก๊งนักเลงนะฮะคอยมาบูลลี่เขาอยู่นะครับซึ่งมันทำให้ชีวิตในการเรียนของเขาคือย่ำแย่นะครับแต่อีกมุมนึงนะครับที่บ้านเองก็ไม่ใช่ safe zone ของเขานะครับเพราะว่าเขาก็เรียกว่าเป็นลูกนอกสมรสนะครับของท่านประธานใหญ่นะครับและแม่ของเขาที่เป็นดาราเนี่ยก็คือปฏิบัติตัวกับเขาไม่ค่อยดีเลยนะครับถึงขั้นที่แบบว่าก็ไม่ได้อยากให้เขาเกิดมาด้วยทำให้เด็กหนุ่มคนนึงเนี่ยที่มีปัญหาทั้งที่โรงเรียนแล้วก็มีปัญหาที่บ้านนะครับจึงคิดจะจบชีวิตของตัวเองนั่นเองนะครับแต่ว่าในขณะนั้นเขาก็ได้ไปเจอกับตัวคิมดึกเผานะครับที่รับบทโดยคุณอีซอจินนั่นเองนะครับซึ่งตัวลุงนักเลงคนนี้นะครับก็จะเป็นอันดับ2นะครับของแก๊งใหญ่ครับเป็นแก๊งนักเลงที่คุมพื้นที่นั้นอยู่นะครับเป็นคนที่เรียกว่ามีพร้อมทุกอย่างในการเป็นนักเลงที่ดีนะใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่าเขาก็คือเป็นพี่ใหญ่ที่ดูแลลูกน้องดีต่อสู้เก่งนะครับลูกน้องทุกคนรักเลยนะครับแต่ว่าด้วยความเพียบพร้อมของเขาเองเนี่ยมันก็จะมีน่าจะเป็นปมในจิตใจหรือว่าความปรารถนาในจิตใจของเขาอยู่ครับก็คือเขาก็อยากสอบเข้ามหาลัยให้ได้นะครับในช่วงนั้นเขาก็เลยแบบเชิญติวเตอร์มาสอนเขาเพื่อที่เขาจะได้แบบสอบเข้ามหาลัยให้ได้นะครับแล้วมันก็เลยเป็นจังหวะหนึ่งที่เขาเองนะครับก็ได้มาเจอกับเด็กนักเรียนมัธยมปลายคนหนึ่งที่กำลังจะฆ่าตัวตายทำให้เขาก็เลยได้เข้าไปช่วยชีวิตเด็กคนนี้แต่ด้วยเหตุการณ์บางอย่างครับทำให้ตัวเขาเองเนี่ยได้เข้าไปสิงร่างเด็กหนุ่มคนนี้นะครับความบันเทิงมันจึงเริ่มต้นขึ้นเมื่อเขาครับก็เลยต้องมาหาทางกลับร่างเดิมนะครับแต่เขาก็พบว่าเกิดเหตุบางอย่างกับร่างของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งไปดูในเรื่องนะฮะทำให้เขาเนี่ยก็เลยใช้โอกาสครั้งนี้แหละที่เริ่มมาเรียนรู้ชีวิตของเด็กคนนี้แล้วเราพบว่าโอ้โหชีวิตของเด็กคนนี้ มันย่ำแย่มากๆและมองว่าเขาเนี่ยแหละจะสามารถมาช่วยชีวิตเด็กคนนี้ได้นะครับเขาจึงได้ใช้โอกาสครั้งนี้นะครับในการทำให้ชีวิตของเด็กคนนี้ดีขึ้นนะครับในการที่จะต้องไปจัดการกับชีวิตในโรงเรียนไปจัดการกับชีวิตครอบครัวของเขานะครับรวมถึงต้องสอบเข้ามหาลัยให้ได้ด้วยซึ่งก็เป็นความปรารถนาเดิมของเขาอยู่แล้วนะครับความสนุกและความบันเทิงของเรื่องมันจึงเริ่มต้นขึ้นนะฮะโดยที่ อีกตัวละครหนึ่งที่มีบทบาทในเรื่องมากๆนะครับก็คือตัวชเวเซคยองนะครับที่รับบทโดยคุณบงแจฮยอนนั่นเองนะครับก็จะเป็น หัวหน้าชั้นนะครับแล้วก็เป็นอดีตประธานนักเรียนด้วยตั้งแต่ม.5 เนี่ยที่อยู่ชั้นเดียวกับพระเอกนะครับซึ่งในอดีตเนี่ยก็คือแทบไม่รู้จักกันมาก่อนแต่มันมีเหตุการณ์บางอย่างที่ตัวพระเอกของเราครับได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับหัวหน้าห้องคนนี้นะครับแล้วเหมือนไปรู้ความลับบางอย่างของเขานะครับทำให้ไอ้หัวหน้าห้องคนนี้จึงพยายามคอยมาสอดส่องไอ้ตัวพระเอกของเราอยู่ว่าเฮ้ยมันรู้ความลับอะไรวะแล้วเขาก็ทำให้เขาก็ได้มารู้ว่าอ้าวตัวพระเอกเนี่ยมันไม่ใช่คนเดิมนี่หว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงมันมีความผิดแปลกอะไรบางอย่างนะครับซึ่งจึงเป็นคนเดียวในเรื่องนะครับที่รู้ว่าตัวพระเอกอ่ะไม่ใช่คนเดิมนะครับทำให้ทั้งสองคนนี้จึงได้มาร่วมมือกัน แบบจำยอมด้วยเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างนั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป้าหมายของพวกเขาก็คือเคลียร์ปัญหาปมต่าง ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่องและสอบเข้ามหาลัยให้ได้นั่นเองนะครับคอนเซปต์ของ High School Return of a Gangster ก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากนะครับที่ผมได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ไปทั้งหมด 4 ตอนแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าโอ้วิวครับ ขอบคุณจริง ๆ ที่เอาซีรีส์เรื่องนี้เข้ามาครับเพราะว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกมากนะฮะเป็นแนว โรงเรียนโรงเรียนหน่อย มีการบูลลี่หน่อย แล้วก็มีลุงนักเลงเข้ามาสิงร่างเด็กที่ถูกบูลลี่ แล้วก็เอาคืนไอ้แก๊งนักเลงอ่ะมันสนุกอยู่แล้วพล็อตที่แบบเอาคืนในพวกที่ชอบบูลลี่อะไรประมาณเนี้ยครับแต่ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันก็จะมีความออกแนวมิตรภาพลูกผู้ชายนิดนึงที่มันจะออกวายๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้ครับซึ่งถูกใจสาววายแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ในภาพรวมผมบอกเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ดูง่ายและมันมากๆนะครับแต่เสียดายว่าเรื่องนี้มันเป็นซีรีส์ตอนสั้นนะครับมีทั้งหมด 8 ตอนเท่านั้นนะครับก็อย่างแรกเลยก็คือเนื่องจากเรื่องนี้ครับมันรีเมคมาจากต้นฉบับที่เป็นนวนิยายออนไลน์ที่ตอนแรกผมก็ไม่รู้จักมาก่อนเหมือนกันจนกระทั่งไป search ชื่อมาครับก็แบบนิยายวายแหละนะครับแต่ว่าก็เท่าที่ดู ภาพรวมของซีรีส์แล้วเนี่ยเขาก็น่าจะมีการปรับให้มันยังมีความวายเหลืออยู่แหละ แต่ว่าเน้นมิตรภาพลูกผู้ชายมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับซึ่งหลักๆเลยอ่ะมันจะคล้ายๆกับหนังเรื่องนึงที่ผมเคยดูผ่านๆนะตอนนั้นก็คือเรื่องThe Dude in Me มั้งเป็นลุงนักเลงที่มาสิงร่างเด็กที่ถูกบูลลี่เหมือนกันนะครับคอนเซปต์มาคล้ายๆกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าในเรื่องนี้หลักๆเลยเราก็จะได้เห็นลุงนักเลงที่เป็นโอ้โหอันดับ 2 ของแก๊งใหญ่เนี่ยได้มาอยู่ในร่างของเด็กมัธยมปลาย แล้วก็ต้องมาเริ่มใช้ชีวิตในฐานะเด็กมัธยมปลาย แล้วก็ต้องมาคอยจัดการกับโอ้โหทั้งเรื่องเรียนด้วยเรื่องถูกรังแกด้วยครอบครัวของเขาด้วยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสนุกมากนะครับ ตั้งแต่ที่เห็นเขาไปซัดแก๊งนักเลงคืนแล้วนะครับ แถมต้องมาคอยเคลียร์ปัญหาที่บ้านด้วยเนี่ย ตลอดการเดินทางของเรื่องนี้คือสนุกมากแล้วผมบอกเลยว่าเรื่องนี้มันจะสอดแทรกข้อคิดแล้วก็มีการเสียดสีสังคมอยู่หน่อยๆด้วยนะครับ เพราะว่าผมว่านอกจากคีย์หลักที่ดูเอามันแล้ว แล้วก็คอยดูว่าพระเอกมันจะพัฒนาไปทางไหนไอ้พระเอกมันจะสามารถช่วยเด็กคนนี้ได้ยังไงแล้วเนี่ย อีกอันนึงที่เรื่องนี้ผมว่ามัน สอดแทรกมาได้ดีเลยก็คือเรื่องการเลี้ยงดูเด็กของแต่ละครอบครัวนะครับ ที่ผู้ใหญ่เนี่ยมีผลมากๆเลย มันโดยที่มันจะถ่ายทอดมาผ่านตัวละครหลัก 2 ตัวบวกน้องนักเลงอีกหนึ่งคนเนาะเพราะว่าตัวพระเอกเองก็เรียกว่าโอ้โหชีวิตคือแบบน่าจะไม่ค่อยมีความสุขเลยถึงแม้ว่าที่บ้านจะรวยก็ตามนะครับเพราะว่าขาดความอบอุ่นจากที่บ้านไม่พอยังถูกบูลลี่ที่โรงเรียนอีกทำให้เด็กคนนึงก็อาจจะคิดสั้นได้ อีกคนนึงก็เรียกว่าเป็นคนที่เป็นหัวหน้าห้องที่ดูทุกอย่างจะเพียบพร้อมนะแต่ว่าก็ถูกที่บ้านกดดันมาจนเขาก็แอบมีความเครียดในตัวเหมือนกัน หรือแม้แต่นักเลงที่ดูแล้วไอ้พวกนี้มันเหมือนจะแบบเป็นเดนคนมากๆ สมควรแล้วที่จะถูกพระเอกอัดนะ แต่ว่าไปๆมาเรื่องนี้ก็สะท้อนมาอีกว่า จริง ๆ แล้วการที่เขาจะมาเป็นนักเลงได้เนี่ยก็เพราะว่า ที่บ้านมีปัญหาไงที่บ้านขาดแคลนไงแต่ว่าเขาเลือกที่จะแก้ไขปัญหาผิดวิธีแค่นั้นเองครับมันจึงเป็นอะไรที่กลายเป็นว่ารวมเด็กที่มีปัญหามาแล้วจะมีพระเอกเนี่ยแหละที่เป็นลุงนักเลงเนี่ยคอยดูแลไอเด็ก2ตัวนี้อยู่แรกๆนะตอนที่ผมดูแรกๆมันก็จะมีความดูวายๆอยู่แหละแต่ว่าหลังๆก็เริ่มมีความเป็นมิตรภาพลูกผู้ชายขึ้นมานิดนึงแต่หลังๆนะมันจะเป็น feel แบบพ่อลูกเลยลูกคนนึงก็เป็นคนเก็บกดลูกอีกคนนึงก็เป็นนักเลงที่ไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางหน่อยก็ต้องคอยมาตบไอเด็ก2คนนี้ให้สามารถเติบโตไปในทางที่ดีได้แล้วก็เรียนจบมหาลัยให้ได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงแบบเป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยเกี่ยวกับการพัฒนาตัวละครในเรื่องนะครับและ ผมว่าไฮไลท์ของเรื่องเลยส่วนหนึ่งก็คือนอกจากพัฒนาการของพระเอกแล้วเลยอีกอันหนึ่งก็คือมันจะเป็น มุกลุงๆอ่ะคือเขาอ่ะจะเป็นคนที่เนี่ยชีวิตเขาอยู่ในแก๊งนักเลงเนาะเพราะฉะนั้นแหละศัพท์แสงวัยรุ่นว่าวัยรุ่นเขามีตัวย่ออะไรบ้างพูดถึงอะไรอยู่เขาอาจจะไม่เข้าใจไม่ค่อย get มั่งครับก็เป็นอะไรที่เป็นสีสันของเรื่องนะครับแต่ว่านอกจากพระเอกที่ว่าไม่ทันโลกพอแล้วนะไอ้น้องนักเลงนี่ก็บื้อพอกันเลยนะครับมันก็เลยเป็นเคมีอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับ แต่ว่าความเคมีเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเคมีของเขานะครับของตัวพระเอกกับตัวเซคยองที่เป็นหัวหน้าห้องที่คอยมาช่วยเรื่องเรียนเขาเนี่ยโอ้โหเคมีคือแบบ <laughs> ดีจัดๆเลยคือถึงแม้จะพยายามไม่วายแล้วแต่มันก็วายอยู่ดีนะผมว่านะครับแต่ว่าเขาก็พยายามที่จะออกให้มันธีมเป็นมิตรภาพให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นคนลุงอ่ะกับเด็กม.ปลายเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความที่แบบเป็นผู้ใหญ่ที่พึ่งพาได้มากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับและนอกจากปมเรื่องที่บ้านปมที่เขาต้องสอบมหาลัยให้ได้ปมเรื่องพ่อแม่ มันจะมีอีกปมหนึ่งก็คือมันจะมีตัวร้ายหลักของเรื่องนะฮะก็คือตัวเลขาของพ่อเขานั่นเองนะครับซึ่งรับบทด้วยนักแสดงที่แบบผมรู้สึกว่าผมชินตากับคนนี้ในบทโบ๊ะบะมากกว่าผมพอเห็นแกมาเป็นตัวร้ายผมก็เลยรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะแต่ว่าก็โอเคพอรับได้อยู่ก็จะมีเคสที่เลขาคนนี้ครับพยายามจะจัดการเขากับแม่อยู่ด้วยนะครับแล้วก็ได้ไปเกี่ยวข้องกับอดีตลูกน้องของพระเอกด้วยทำให้นอกจากพระเอกจะต้องมารับมือกับโรงเรียนรับมือกับที่บ้านแล้วเนี่ยต้องมาคอยมารับมือกับลูกน้องเก่าของเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบสนุกสนานมากเลยว่าพระเอกเนี่ยคือมันมีเรื่องให้เขาจัดการเยอะมากเลยก็ต้องมาคอยดูว่าเขาจะจัดการจากเรื่องยังไงนะแต่ว่าอันนึงที่ต้องขอชื่นชมจริงๆนะผมว่า นักแสดงล็อตเนี่ยโดยเฉพาะนักแสดงวัยรุ่นน่ะเอาทั้ง3คนเลยนะทั้งพระเอกทั้งเซคยองทั้งไอ้น้องนักเลงอ่ะทุกคนเล่นดีหมดเลยว่ะ เล่นดีจริงโดยเฉพาะพระเอกของเราที่แบบเขาสามารถเล่นเป็น2บุคลิกก็คือเป็นเด็กธรรมดาที่ถูกบูลลี่ที่ไม่กล้าสู้หน้าคนอื่นเลยกับมาเป็นลุงนักเลงอ่ะบุคลิกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยมันจะมีความมั่นใจมากขึ้นดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นซึ่งคุณยุนชานยองคือตีบทแตกมากนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกเลยนะ นักแสดง3คนนี้นะพระเอกเซคยองแล้วก็น้องนักเลงอ่ะจับตาดูให้ดีครับผมว่าน่าจะมีซีรีส์เข้ามาอีกเยอะเลยสำหรับนักแสดง3คนนี้นะฮะและก็แน่นอนครับเรื่องนี้ดูแล้วคงไม่มีนางเอกครับ <laughs> ไม่น่ามีนางเอกแหละเพราะว่าเอาจริงๆนะ ตัวที่ใกล้นางเอกที่สุดในเรื่องก็คือเซคยองแล้วแหละแต่ว่าจริงๆเรื่องนี้มันก็คงตั้งใจจะให้อีฮอนครับได้ใช้ชีวิตจริงๆนะครับแล้วก็ลุงนักเลงก็คือคงจะตั้งใจจะให้เด็กคนนี้ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นมากกว่านะครับและบอกเลยว่าตอนสุดท้ายเตรียมมีแบบตับพังน้ำตาแตกแน่นอนนะครับเพราะว่าผมว่าจบไม่ดีอ่ะหมายถึงว่าลุงนักเลงเขาอาจจะแบบ ยอมเสียสละตัวเองเพื่อให้น้องผู้ชายคนนี้ได้ไปต่อก็ได้นะผมมีความรู้สึกเลยว่าจบไม่ดีแน่นอนนะครับเตรียมเศร้าได้เลยครับถึงแม้ว่าช่วงนี้มันจะเป็นอะไรที่แบบดูแล้วเพลิดเพลินและตลกโบ๊ะบ๊ะจริงๆนะผมว่าตอนหลังเตรียมเลยฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นสรุปเลยนะฮะสำหรับซีรีส์เรื่อง High School Return of a Gangster นะครับก็จะเป็นซีรีส์แนวโรงเรียนแล้วก็แนวแฟนตาซีเกี่ยวกับคุณลุงนักเลงที่ได้มาสิงร่างของเด็กที่ถูกบูลลี่แล้วก็พยายามทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นที่ตลอดการเดินทางก็คือเราจะได้เห็นพัฒนาการของเขาในการที่เขาจะต้องไปจัดการกับแก๊งนักเลงนะครับแล้วก็ทำให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้นต้องไปจัดการกับปมปัญหาในครอบครัวของเขาทำให้ครอบครัวของเขาสามารถกลับมายืนหยัดได้อีกครั้งหนึ่งรวมถึง แม้แต่ต้องไปช่วยอดีตลูกน้องของตัวเองที่ตอนนี้เนื่องจากเขาตายไปแล้วแก๊งแตกไปแล้วเนี่ยเขาต้องมาคอยช่วยเหลือลูกน้องให้สามารถกลับมายืนหยัดอีกครั้งให้ได้นะครับรวมถึงปมปัญหาหลักของเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเซคยองที่ยังไม่เฉลยนะครับว่าเขาเก็บความลับอะไรไว้อยู่ก็น่าสนใจมากๆนะครับและ ต้องมารอดูนะครับเมื่อภารกิจทุกอย่างเขาสามารถช่วยตัวอีฮอนได้แล้วเขาสามารถเข้ามหาลัยได้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณลุงนักเลงก็มารอดูกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง High School Return of a Gangster นั่นเองนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง High School Return of Gangster นะครับซีรีส์นี้นะก็ฉายอยู่ช่องทางเดียวคือช่องทางของ VIU นะครับมาทุกวันพุธมีทั้งหมด 8 ตอนนะครับก็ติดตามรับชมกันได้นะครับสุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบการรีวิวผมก็รบกวนกดไลค์นะฮะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับวันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ บาย